ดีครับ วันนี้พามาชมการเจริญเติบโตของมะนาวแป้นรำไพ ที่ปลูกไว้เมื่อเดือนมิถุนายนปีก่อน อายุครบ1 ปีแล้ว ต้นสูงเลยเอวมาแล้ว บางต้นก็เพียงอก รอดจากภัยหน้าแล้งที่ประคับประคองมา 5-6 เดือน แล้งจัดช่วงนั้น ความร้อนมีแต่ 40 องศาขึ้น แต่ละวัน ช่วงนี้เข้าหน้าฝนเต็มแล้ว แต่ฝนยังไม่ตกมาก ตกพอประปราย ยังไม่มีน้ำแช่ต้นข้าว เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดิน ต้นไม้ใบหญ้า ไม่ได้ฉีดยาหนอนมาหากัดกินใบมะนาว หลุมนี้มีหมาก มีมะละกอ มะนาว น้อยนายังไม่เกิด เกิดแล้ว 3-4 ชนิด ขอบคุณครับที่รับชม